วัตถุดิบของเมนูผัดงอแงก็จะมีเต้าหู้ กุ้งแห้ง ไข่ไก่ กุนเชียง เส้นใหญ่ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะมาหั่นเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยนะคะ ที่กำลังหั่นอยู่ก็จะเป็นกุนเชียงค่ะ หั่นให้พอดีคำเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นเต้าหู้ให้เป็นชิ้นพอดีคำเหมือนกับกุนเชียงเลยนะคะ ขนาดก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมวัตถุดิบนะคะ เราก็จะหั่นต้นหอมผักชีเพื่อที่จะเตรียมไว้โรยหน้าผัดงอแงของเราค่ะ อย่างที่สองนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันแล้วก็เอากุนเชียงลงไปผัดค่ะ ผัดให้มีความเกรียมนิดนึงค่ะ พอผัดเสร็จแล้วเราก็จะตักพักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะผัดเต้าหู้กับน้ำมันเหมือนกับที่ผัดกุนเชียงเลยนะคะ ให้มีความเกรียมเล็กน้อยค่ะ พอผัดได้ที่แล้วเราก็จะนำมาพักไว้ในถ้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการผัดค่ะ อย่างแรกเราก็จะตั้งน้ำมันแล้วก็ใส่ไข่ลงไปผัดค่ะ พอผัดจนไข่เริ่มสุกแล้ว แล้วก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปผัดต่อเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ มีซอสหอยนางรมประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันของผัดงอแงของเราค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะปรุงด้วยซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พอเราปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่กุนเชียง แล้วก็เต้าหู้ที่เราผัดพักไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยค่ะ พอเราผัดทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่จานเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยหน้าผัดงอแงด้วยต้นหอมผักชีค่ะ สามารถนำสูตรไปปรับใช้ได้ตามความชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ